สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1076 ด้านหลังนายน้อยร่ำรวยไม่เอาไหนนั่นมีชายวัยกลางคนกับชายชรายืนอยู่ ชายวัยกลางคนสวมชุดสีฟ้าอ่อนรูปร่างสมส่วนไม่อ้วนไม่ผอมหน้าตาแลดูธรรมดาไม่มีใดโดดเด่นมองผิวเผินก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปสักเท่าไหร่ กลับกันชายชราอีกคนนั้นมาในชุดสีแดงสดรูปร่างบึกบึนตัวสูงทว่าพิกลนักศีรษะกลับเล็กยิ่งไม่ได้สมกับขนาดตัวแม้แต่น้อยชวนให้แลดูตลกขบขันเหลือเกิน และคนที่จุปากกล่าววาจาระคายหูก่อนหน้าก็เป็นชายชราชุดแดงผู้นี้เอง บัดนี้ชายชราชุดแดงที่ว่ากำลังมองมาที่ต้วนหลิงเทียนไม่วางตาสองตาเล็กหยีของมันฉายแววเยียบเย็นให้ความรู้สึกน่ากลัวคล้ายหากได้รับคำสั่งผู้เป็นนายมันจะพุ่งเข้ามาวัดกับต้วนหลิงเทียนสักคราว่าที่แท้ใช่ชายชุดดำตัวจริงเสียงจริงหรือไม่ ในเมื่อผู้เฒ่าฉีว่ามาแบบนี้เช่นนั้นท่านก็จัดไปเถอะ เมื่อได้ยินวาจาอาสาบงมือของชายชราชุดแดงสดนายน้อยบ้านรวยไม่เอาไหนก็หันไปมองชายชุดคลุมลมดำเบื้องหน้าสองตาหรี่ลงเล็กน้อยค่อยกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ทำราวกับกล่าวถึงเรื่องราวไม่สลักสำคัญอะไร ทว่าเสียงของนายน้อยรุ่นที่สองผู้นี้ดังไม่ทันสิ้นคำดี สีหน้าชายวัยกลางคนที่อยู่ด้านหลังพลันแปรเปลี่ยนไม่อาจคงความสงบได้อีกต่อไป ขอรับนายน้อย ทว่าแทบจะเป็นวินาทีเดียวกันกับที่หน้าชายวัยกลางคนเปลี่ยนสีเสียงรับคำอย่างคึกคักของชายชราชุดแดงพลันดังขึ้นร่างคนคล้ายแปรเปลี่ยนไปเป็นสายลมหอบหนึ่งโจนทะยานเข้าใส่ต้วนหลิงเทียน ความเร็วยังนับว่าไม่ใช่ชั่ว และในขณะที่โจรทะยานเข้าไปพลังกล้าแกร่งขุมหนึ่งพลันระเบิดออกทั่วร่างชราอย่างไม่คิดจะกักเก็บรัศมีพลังชั่วชีวิตเพาะสร้างเป็นแรงกดดันไร้สภาพกล้าแกร่งขุมหนึ่งกำจายออกไปกดดันในบรรยากาศ เซียนสวรรค์สามเปลี่ยน เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังของชายชราชุดแดงสดคิ้วใต้โม่งคลุมดำของต้วนหลิงเทียนยักขึ้นเล็กน้อยด้วยตระหนักได้ทันทีว่าชายชราผู้นี้เป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์สามเปลี่ยนลูกตายังรีลงเล็กน้อย สองตาต้วนหลิงเทียนเพิ่งรีลงได้ไม่ทันไรร่างชราก็โจนทะยานมาถึงตรงหน้าห่างไม่กี่ก้าวแล้ว มิว่าเจ้าจักเป็นชายชุดดำจริงหรือไม่หากแต่วันนี้เจ้าถูกลิขิตให้ตกตายกลายเป็นผีด้วยน้ำมือข้าฉีคุณผู้นี้ ชายชราชุดแดงสดผู้ประกาศนามตัวออกมาว่าฉีคุณสะบัดแขนทั้งสองข้างกลางออกปานอินทรีสยายปีกก่อนที่มันจะควงแขนด้วยความเร็วสูงปานวงล้อมวลพลังปะทุออกจนก่อเกิดพลังหมุนวนคล้ายวงล้อไฟ กรงล้อคู่อัคคีผกผัน ชายชราฉีคุณคำรามออกคราหนึ่งแขนทั้งสองที่หมุนควงปานกรงล้อไฟก็เริ่มหมุนวนเร็วรี่จนมวลอากาศโดยรอบสถานสะเทือนบังเกิดคลื่นพลังลี้ลับอีกหนึ่งขุมอุบัติขึ้นที่สองวงล้อ พริบตาต่อมา วูมวูม เสียงมวลพลังหมุนวนเร็วรีก่อเกิดอานุภาพเชือดเฉือนอันร้ายกาจดังสถานสะเทือนออกมา ชายชราเหวี่ยงแขนซัดพลังสังหารร้ายกาจเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนด้วยอำมหิต กระบวนแรกที่ฉีคุนจู่โจมเข้ามาก็เป็นกระบวนท่าสังหารเสียแล้ว นี่ทำให้สีหน้าของต้วนหลิงเทียนมืดลงทันควัน เขาลองถามตัวเองดูว่าก่อนหน้านี้เคยรู้จักกับฉีคุนหรือก็ไม่ แต่ฉีคุนผู้นี้ไม่เพียงแต่อยู่ดีๆก็หาเรื่องลงมือเขาก่อนยังลงมือด้วยกระบวนท่าสังหาร อย่างไรก็ตามแต่ฉีคุนผู้นี้นับว่าไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมัน แม้หน้าต้วนหลิงเทียนจะมืดลงเผยความไม่พอใจ แต่เรื่องนี้เขาก็ต้องยอมรับ ด้วยเพราะกลิ่นอายพลังจากกระบวนท่าสังหารของชีคุณมันแฝงเร้นไปด้วยไอฆ่าฟันอันอำมหิตนักเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าสมควรมีผู้คนมากมายที่ตกตายด้วยน้ำมือมันหาไม่แล้วไอฆ่าฟันคงไม่หนาแน่นขนาดนี้ จะยังไงก็แล้วแต่นับว่ามันผสานวรยุทธ์เซียนกับเวทพลังได้อย่างลงตัวจริงๆเผชิญกับกระบวนท่าสังหารของชีคุณต้วนหลิงเทียนยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวชมออกมา พลังฝีมือของเขาตอนนี้ไม่ได้เหมือนกับเมื่อครึ่งปีที่แล้วอีกต่อไป ทำให้สายตาของเขานั้นดีขึ้นมาก ไม่เพียงเห็นว่าการลงมือของชายชราเบื้องหน้าไม่เลวพลังสังหารก็ไม่ได้อ่อนด้อยเลย น่าเสียดายที่ต้วนหลิงเทียนไร้ซึ่งความหวาดกลัวใดๆมาได้ดี ต้วนหลิงเทียนเพียงกล่าวในใจอย่างเงียบงันร่างยังคงลอยตรงนิ่งไม่ไหวติง ขวับ ทว่าทันใดนะนอเองอในมือไม่ทราบปรากฏไม้บรรทัดอันละดูเรียบง่ายไร้ใดโดดเด่นเล่มหนึ่งขึ้นมาถือไว้ตั้งแต่เมื่อใดถึงขั้นกล่าวได้ว่าเหมือนไม้บรรทัดที่ครูในโรงเรียนเมื่อชีวิตที่แล้วของต้วนหลิงเทียนใช้งานผิดประเภทนำมาทุบตีมือเด็กๆเป็นดั่งอาวุธทำลายล้างของเหล่าเด็กซน ทันทีที่ไม้บรรทัดปรากฏขึ้น พลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดที่โคจรพร้อมพรั่งทั่วร่างต้วนหลิงเทียนก็หลั่งไหลถ่ายทอดลงสู่ตัวไม้บรรทัดฉับไวไร้ติดขัด ทันใดนั้นตัวไม้บรรทัดก็สถานไปคราหนึ่งยังบังเกิดเสียงกู่ร้องออกมาฟังชัด กลิ่นอายพลังกล้าอันน่าสะพรึงกลัวขุมหนึ่งประตูออกมาทันทีฉีคุนที่อยู่ใกล้กับต้วนหลิงเทียนมากที่สุดย่อมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังอันน่าพรั่นพรึงนี้ได้ก่อนใคร กลิ่นอายพลังดังกล่าวยังทำให้มันรู้สึกเหน็บหนาวจับขั้วหัวใจ อาวุธของศัตรูกลับเป็นไม้บรรทัด ยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นอายพลังกลับน่าสยดสยองนัก จังหวะนี้ฉีคุนแทบจะมั่นใจได้เต็ม10ส่วน ชายชุดดำเบื้องหน้าสมควรเป็นชายชุดดำตัวจริงเสียงจริงไม่แปลกปลอม บิดกลับจักรวาล ไม่ว่าฉีคุนจะครุ่นคิดอันใดอยู่ก็ตามหากแต่ต้วนหลิงเทียนก็กล่าวคำเสียงเย็นในใจไม้บรรทัดในมือขยับโบกออกไปตามอำเภอใจ ทว่าบรรทัดที่โบกไปตามอำเภอใจกลับบันดาลให้ความว่างเปล่าที่หุ้มร่างฉีคุนเอาไว้กระเพื่อมสั่นไหวไปดั่งระลอกน้ำยิ่งมาความว่างยิ่งสถานสะเทือนมองไปไม่ต่างก้อนน้ำที่กำลังบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอีกทั้งยังหดเล็กย่นย่อขนาดลง ฉากเรื่องราวดังกล่าวย่อมตกอยู่ในสายตาของชายวัยกลางคนและนายน้อยรุ่นสองไม่เอาไหนชัดถนัดตา จังหวะนี้พวกมันเสมือนได้ชมภาพอันน่าตื่นตะลึงแสนละลานตายากจะพบพานได้อีกชั่วชีวิต มันคือชายชุดดำตัวจริง นายน้อยไม่เอาไหนนั่นมองเห็นไม้บรรทัดที่อยู่ในมือต้วนหลิงเทียนได้แทบจะทันทีที่ปรากฏออกมาและมันยังจดจำรูปแบบการลงมือของต้วนหลิงเทียนเมื่อ6 เดือนที่แล้วได้ชัดเจน ฟังว่าวันนั้นตอนที่ชายชุดดำสังหารรองผู้นำกองกำลังพันธมิตรอีกาดมินเจียวจ้านอาวุธสังหารที่ใช้ก็คือไม้บรรทัดเล่มหนึ่ง นอกจากนั้นไม้บรรทัดของชายชุดดำยังแลดูธรรมดาถึงขีดสุด ไม่ต่างอะไรจากไม้บรรทัดทั่วไปที่ไว้ใช้ขีดเส้นทว่ากลับร้ายกาจถึงขั้นตัดหัวเจียวจ้านได้ราวปลิดขั้วผลสุก การกระทำเช่นนั้นอาจฟังดูง่ายดายหากแต่สามารถผนึกพลังสังหารตัวตนอย่างเจียวจ้านได้ในพริบตาเช่นนั้นย่อมไม่ง่ายดายแล้ว และในขณะที่มันกำลังตื่นตระหนกตกใจ ทันใดนั้นเอง ฟู่วอ ฟุบ เสียงดังสายลมแรงพัดกันโชกผ่านหูดังขึ้นก่อนที่เสียงเสมือนมวลอากาศวูบหายไปในพริบตาดังขึ้น พร้อมกันนั้นความว่างเปล่ารอบกายชายชราชุดแดงที่บิดเบี้ยวบิดเบี้ยวก่อนหน้าในที่สุดก็สงบลง หากแต่ฉากเรื่องราวตอนนี้ทำให้สองตาของนายน้อยไม่เอาไหนถึงกับบกโพลงหน้ายังซีดลงปานไก่ต้มเม็ดเหงื่อแตกพลั่กจนหลังเปียก และหากมองสังเกตให้ดี จะพบว่ายามนี้ร่างกายของนายน้อยไม่เอาไหนกำลังสั่นระริกและหากผู้ใดมายืนอยู่ใกล้ๆมันยังจะสัมผัสได้ถึงกอลิ่นฉุนกึกแทงจมูกกลิ่นหนึ่งกลิ่นปัสสาวะ สหายผู้นี้หวาดกลัวจนปัสสาวะราด แล้วฉากแบบใดถึงทำให้สหายผู้นี้หวาดกลัวได้ถึงขนาดนั้นกัน ห่างออกไปไม่ใกล้ไม่ไกลร่างต้นหลิงเทียนในคราบชายชุดดำยังคงลอยร่างอยู่อย่างสงบไม่เคลื่อนไหวใดๆไม้บรรทัดในมือก็ไม่ทราบเก็บไปตั้งแต่เมื่อไหร่ หากทว่าร่างชายชราชุดแดงสดนามฉีคุนที่ก่อนหน้าโจรทยานพร้อมออกกระบวนท่าสังหารดุร้ายนั้นบัดนี้ได้แยกออกเป็นสองเสี่ยงแล้ว ราวกับทันทีที่ความว่างเปล่าถูกฉีกกระชากร่างมันก็เสมือนถูกจับบิดแล้วกระชากให้ขาดแยกออกจากกัน กล่าวคือ ในเวลาไม่กี่ลมหายใจต้วนหลิงเทียนได้สังหารฉีคุนที่บรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์สามเปลี่ยนได้อย่างง่ายดาย ฟืด ฟืด ชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ด้านหกลังนายน้อยไม่เอาไหนถึงกับสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บแต่ทว่าหลังสุดหายใจเข้าไปทีหนึ่งยังต้องสูดเข้าอีกครั้งเสียงดัง นั่นเพราะคราแรกที่มันสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บนั้นมันกลับสูดเอากลิ่นปัสสาวะฉุนก้าวขึ้นไปเฮือกใหญ่ถึงกับต้องรีบหันไปสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าอีกเฮือกทันที และมันก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้นายน้อยของมันถึงกับปัสสาวะราด อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะนายน้อยไม่เอาไหนหรือชายวัยกลางคน ตอนนี้ต่างตกตะลึงกับความแข็งแกร่งที่ต้วนหลิงเทียนแสดงออกมานัก ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจกลับสังหารฉีคุนที่รั้งอยู่ในอันดับที่313ของรายนามยอดเซียนด้วยพลังฝีมือระดับนี้น่ากลัวว่าต่อให้ไม่ใช่เซียนสวรรค์4เปลี่ยนก็ต้องเป็นเซียนสวรรค์3เปลี่ยนที่บ่มเพาะพลังมาถึงสุดปลายด่านพลังแล้ว ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่านั้นสุดยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์3เปลี่ยนสามารถก้าวเข้าสู่200อันดับแรกในรายนามยอดเซียนได้ด้วยซ้ำ หากแต่พวกมันไม่ได้รู้เลย อันที่จริงเวลาที่ต้วนหลิงเทียนใช้ในการสังหารฉีคุนจริงๆมันน้อยนิดนักเวลาส่วนใหญ่ก่อนที่ร่างสอง เสียงของฉีคุนจะปรากฏขึ้นชัดเจนในสายตาพวกมันล้วนใช้ไปกับการดูดกลืนพรสวรรค์รากวิญญาณทั้งสิ้น และดังที่กล่าวไปก่อนหน้าพลังในร่างกายของต้วนหลิงเทียนตอนนี้คือพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิด กล่าวคือหลังจากผ่านไปครึ่งปีด้วยพรสวรรค์รากวิญญาณรวมถึงความช่วยเหลือจากชั้น4เจดีย์หลงหลงเจ็ดสมบัติต้วนหลิงเทียนก็ได้ทะลวงจากขอบเขตเซียนนภาขั้นกลางจนถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์และกลายเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ที่แท้จริงแล้ว หลังจากที่ทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ต้วนหลิงเทียนก็สามารถสัมผัสถึงรากวิญญาณของผู้อื่นได้ด้วยตัวเอง เช่นนั้นเขาจึงกลืนกินพรสวรรค์การกินยานของผู้อื่นด้วยตัวเองและด้วยความที่เขากระทำมาจนชำนาญเรียกว่าไม่เพียงแต่จะช่ำชองเชี่ยวชาญยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากการก่อนนักเพียงไม่ถึงสองลมหายใจเขาก็สามารถกลืนกินรากวิญญาณแต่กำเนิดของผู้อื่นจนหมดสิ้นแล้ว พวกเจ้า ไม่ทราบว่าตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่คล้ายสายตาของต้วนหลิงเทียนจะมองทะลุมิติสามารถทะลวงผ่านม่วงดำและอากาศห่างไกลมายังร่างนายน้อยและชายวัยกลางคนเขม็งอยากจะลองด้วยไหม พวกเจ้า อยากจะลองด้วยไหม ต้องกล่าวเลยว่าวาจานี้ของต้วนหลิงเทียนช่างเต็มไปด้วยความหยิ่งโสถือดีจนพานให้ผู้อื่นมีโมโหหนักมากแล้วจริงๆอนิจจาพอนึกถึงความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนแม้พวกมันจะโมโหเพียงใดก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาแม้ครึ่งคำนายท่านชุดดำ ตอนนี้เองเป็นชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ด้านหลังนายน้อยไม่เอาไหนก้าวออกมากล่าวคำกับต้วนหลิงเทียนนายน้อยของข้ากลับพลั้งเผลอเรื่องกินท่านอย่างมิได้ตั้งใจแล้วขอนายท่านได้โปรดอภัยให้นายน้อยข้าด้วย แน่นอนว่าหากท่านคิดลงโทษพวกเราเพราะเป็นฝ่ายล่วงเกินท่านก่อนก็สมควร ทว่าขอนายท่านชุดดำได้โปรดละเว้นชีวิตของนายน้อยข้าด้วย ชายวัยกลางคนกล่าวออกมาด้วยท่าทางจริงใจ เจ้า นายน้อยไม่เอาไหนผู้นั้นไม่คิดเลยว่าชายวัยกลางคนที่เป็นผู้ติดตามของมันอยู่ๆจะกล่าวอ้อนวอนอีกฝ่ายออกมาแบบนี้มันคิดอ้าปากกล่าวคำอะไรออกมาบางอย่างแต่ทว่ามันต้องระงับวาจาลงทันที เพราะตอนนี้พลันมีเสียงผ่านพลังของชายวัยกลางคนดังขึ้นอย่างประจวบเหมาะ นายน้อยข้ารู้ว่าท่านไม่พอใจ แต่ตอนนี้มิใช่เวลาที่ท่านจักเปิดเผยตัวตนหากท่านเลือกที่จะเปิดเผยตัวตนออกมา ไม่พ้นต้องสร้างความหวาดกลัวให้แก่ชายชุดดำผู้นี้แน่ คราวนี้ด้วยความกลัวว่าหลังจากนี้จะมีปัญหามันไม่พ้นต้องคิดตัดรากถอนโคนฆ่าท่านกับข้าให้ตายเพื่อให้พวกเรามิมีโอกาสรอดชีวิตไปกล่าวความ และที่สำคัญถึงพลังฝีมือของข้าจะเหนือกว่าชีคุณทว่ามิได้เหนือกว่ามันมากข้ายังห่างนักหากจะเทียบกับชายชุดดำผู้นี้ ได้ยินเสียงกล่าวเตือนจากชายวัยกลางคนแบบนี้แม้นายน้อยไม่เอาไหนจะฮึดฮัดขัดใจอยู่บ้างแต่มันก็ไม่คิดลงมือทำอะไรอย่างวู่วามอีก วีรบุรุษย่อมรู้ลดราวาดอก สถานการณ์ไม่เป็นใจก็ยอมถอยชั่วคราวจะได้ไม่เสียเปรียบจนตกเป็นเบี้ยล่าง มันย่อมซึ้งถึงคำนี้ดี ถึงแม้ว่ามันจะมีภูมิหลังอันไร้กาจทว่าตอนนี้ข้างกายมันไร้ยอดฝีมือที่จะรับมือชายชุดดำเบื้องหน้าได้เช่นนั้นจึงเป็นการดีเสียกว่าที่จะเสแสร้งเป็นหลานชายอีกฝ่าย แสร้งเป็นหลานชายทำตัวเป็นเด็กดีว่าง่ายเชื่อฟัง ตอนนี้เจ้าจะหยิ่งยโสโอหังอันใดก็เอาเถอะขอเพียงเจ้ายังอยู่ในนครแห่งบาปวันหน้าข้าจะให้เจ้าได้ตายคาที่ นายน้อยไม่เอาไหนลดศีรษะลงในแววตาลุกโชนไปด้วยโทสะใจลอบคิดไปด้วยอำมหิต นายน้อยหากดูจากทิศทางที่ชายชุดดำผู้นี้เหินบินไปไม่พ้นมันต้องไปที่เดียวกับพวกเราแน่คลังสมบัติของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยน ตอนนี้ท่านผู้นำและท่านรองผู้นำหลายคนสมควรไปเฝ้ารออยู่ที่นั่นแล้ว พวกเราไปรวมตัวกับพวกท่านผู้นำเมื่อไหร่ค่อยบอกให้ท่านผู้นำฆ่าเจ้าชายชุดดำนี่เสีย เสียงชายวัยกลางคนผ่านพลังดังขึ้นในหูนายน้อยไม่เอาไหนอีกครั้งทำให้สองตามันทอประกายสว่างวาบขึ้นมาทันที ใช่ ทำไมเมื่อกี้มันไม่ทันคิด จากทิศทางที่ชายชุดดำกำลังมุ่งหน้าไปเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายคิดไปคลังสมบัติที่เซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเหลือทิ้งไว้เหมือนกัน หากมันปล่อยให้อีกฝ่ายไปถึงที่นั่นมันค่อยร้องขอให้บิดาของมันฆ่าทิ้งเสียก็จบ ไฉนต้องรอไปล้างแค้นอะไรที่นครแห่งบาป พอได้คิดถึงจุดนี้นายน้อยไม่เอาไหนก็ไม่รู้สึกพ่ายแพ้อีกต่อไปสองตายังฉายถึงเจตนาฆ่าฟันอันวากแต่ด้วยความที่มันก้มหน้าอยู่ต้วนหลิงเทียนจึงไม่อาจแลเห็นได้ หึ เมื่อเห็นว่าสองคนเบื้องหน้ายอมก้มหัวขอขมาต้วนหลิงเทียนพลันแค่นเสียงเย็นออกมาคำหนึ่งและครั้นจะแยแสอะไรพวกมันสืบไป และสายตาจากพวกมันและเตรียมเหินร่างไปต่อทันที เขาเป็นคนมีหลักการ ในเมื่อทั้งสองยอมก้มห้วยแล้วเขาก็ไม่คิดจะจัดการทั้งคู่เหมือนกับที่ทำกับชายชราชุดแดงสดก่อนหน้า เพราะสุดท้ายตั้งแต่ต้นจนจบทั้งคู่ไม่ได้คิดฆ่าเขาแม้แต่น้อยกล่าวได้ว่าพวกมันไม่ได้ล้ำเส้นเขา ทว่าในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจะจากไปนั้นเอง พลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นแต่ไกลจากด้านหลัง หากท่านปล่อยพวกมันไว้เช่นนี้ข้าเกรงว่าหลังจากไปถึงคลังสมบัติของเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนท่านจะเหลือชีวิตเข้าไปแสวงหาโชคลาภอันใดในนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะแน่แล้ว ผู้ที่กล่าววาจาคือชายหนุ่มคนหนึ่งที่คล้ายจะเดินทางมาจากนครแห่งบาป ชายหนุ่มผู้นี้มาในชุดคลุมสีขาวใบหน้าและดูหล่อเหลาไม่เบายังให้ความรู้สึกสูงส่งไม่คล้ายเป็นคนธรรมดาและด้วยพัดขนนกกับหมวกทรงสูงบนหัวทำให้มันดูเหมือนบัณฑิตนักศึกษาคนหนึ่ง ด้านหลังยังมีชายชราที่แลดูน่าเกรงขามติดตามมาไม่ห่าง ชายชราผู้นี้ร่างกายสูงใหญ่ประกบติดด้านหลังชายหนุ่มชุดขาวประหนึ่งเงาตามตัวราวกับจะคอยปกป้องผู้เป็นนายทุกเวลา เจ้าหมายความว่าอะไร ได้ยินวาจาดังกล่าว ต้วนหลิงเทียนก็หันกลับไปมองชายหนุ่มที่แต่งตัวคล้ายบัณฑิตนักศึกษากล่าวถามออกมาเสียงเบาทันทีไม่ได้แปลกใจแม้แต่น้อยเรื่องมีคนปรากฏตัวจากด้านหลัง ที่แท้ดูเหมือนท่านจะไม่รู้จักนายน้อยโอจริงๆตอนนี้เองร่างชายหนุ่มที่คล้ายบัณฑิตก็เหินร่างมาหยุดไม่ห่างต้วนหลิงเทียนทีท่าของมันละดูเป็นมิตรนักพัดในมือชี้ไปยังนายน้อยไม่เอาไหน ค่อยกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม ตงกัวจื่อ เจ้าคิดจะทำอะไร และแทบจะพร้อมกันกับที่เสียงของชายคล้ายบัณฑิตดังจบคำเสียงของนายน้อยไม่เอาไหนก็ดังโพล่งขึ้นมาทันทียังถลึงตามองมายังชายหนุ่มชุดขาวด้วยสายตาเอาเรื่อง ขอนายน้อยตงกัวโปรดระวังคำพูดด้วย กระทั่งชายวัยกลางคนที่กลับไปยืนอยู่ด้านหลังนายน้อยไม่เอาไหนแล้ว ตอนนี้ก็ชักสีหน้าอัปลักษณ์นักกล่าวกับชายชุดขาวที่ถูกเรียกหาว่านายน้อยตงกัว ตาขวาง เพราะหากตงกัวจือกล่าวบอกตัวตนของนายน้อยมันออกมาจริงๆเกรงว่าวันนี้มันกับนายน้อยไม่แน่จะรอดชีวิตไปได้แล้ว อย่างไรก็ตามตงกัวจือไม่แยแสคำของชายวัยกลางคนแม้แต่น้อยค่อยกล่าวแนะนำต้นหลิงเทียนออกมาด้วยรอยยิ้มสองคนนี้หนึ่งคือนายน้อยของพันธมิตรเจ็ด สังหารของนครแห่งบาปเราเรียกว่าโอฉิง ส่วนอีกคนนั้นนับเป็นชนชั้นอาวุโสของพันธมิตรเจ็ดสังหารเรียกว่าลู่จิ้นอันดับที่295ของรายนามยอดเซียน ส่วนชายชราชุดแดงสดที่ท่านเพิ่งฆ่าไปเมื่อครู่เรียกว่าฉีคุน มันเองก็เป็นอาวุโสของพันธมิตรเจ็ดสังหารเช่นกัน และก่อนที่มันจะถูกท่านฆ่าตาย มันก็ติดอยู่ในอันดับที่313ในรายนามยอดเซียน ตงกัวจือไม่แยแสสายตาเอาเรื่องของนายน้อยไม่เอาไหนและชายวัยกลางคนเพียงมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนด้วยรอยยิ้ม พันธมิตรเจ็ดสังหาร ได้ยินวาจานี้ของตงกัวจือลูกตาของต้วนหลิงเทียนก็หดเล็กลงทันที พันธมิตรเจ็ดสังหารนั้นเรียกว่าเป็นหนึ่งในสามกองกำลังพันธมิตรที่แข็งแกร่งงีถุดของผู้ฝึกตนอิสระในนครแห่งบาปก็ว่าได้ยังว่ากันว่าผู้นำพันธมิตรเจ็ดสังหารโอคังไห่ยังเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หกเปลี่ยนอีกด้วย นายน้อยพันธมิตรเจ็ดสังหารโอฉิง ครู่ต่อมาสายตาต้วนหลิงเทียนก็ไปหยุดอยู่ที่ร่างโอฉิงอีกครั้ง และตอนนี้สีหน้าท่าทีของโอฉิงที่ถูกต้วนหลิงเทียนจ้องก็บิดเบี้ยวอัปลักษณ์นัก ที่แท้เจ้าก็คือลูกชายของผู้นำพันธมิตรเจ็ดสังหารงั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาน้ำเสียงของเขาเยียบเย็นไม่น้อยลึกลงไปในแววตายังอดไม่ได้ที่จะเผยความกลัวออกมายังให้เขาไม่กลัวได้หรือ โอคังไห่นั่นมันคือผู้เข้มแข็งขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หกเปลี่ยน ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้กระทั่งใช้ทุกสิ่งที่มีอย่างไม่คิดจะกักเก็บก็ยังนับว่าห่างไกลเกินจะเทียบกับโอคังไห่นั่นได้ ถึงขั้นที่หากโอคังไห่คิดฆ่าเขาก็ยังง่ายดายเหมือนบี้มด ใช่ข้าเป็นลูกชายของผู้นำพันธมิตรเจ็ดสังหาร ถูกต้วนหลิงเทียนถามโอฉิงก็ได้แต่ตอบกลับไปเสียงเย็น ขณะเดียวกันมันก็เอื้อมมือล้วงเข้าไปในแขนเสื้ออีกข้างก่อนที่จะหยิบยันเต๋าแผ่นหนึ่งออกมาจากช่องลับในแขนเสื้อนี่คือยันกระจกเงาลูกหากเจ้ากล้าลงมือฆ่าข้าข้าจะรีบใช้มันทันที ถึงตอนนั้นต่อให้ข้าต้องตายแต่ท่านพ่อย่อมรู้ว่าเจ้าเป็นคนฆ่าข้า เจ้าเองก็คงรู้ดีว่าหากท่านพ่อข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนลงมือฆ่าข้าแล้วผลมันจะเป็นยังไง ท่านพ่อไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ถึงตอนนั้นเจ้าเองก็หนีความตายไม่พ้น ยิ่งมาเสียงกล่าวของโอฉิงก็ยิ่งเย็นลงปานจะผุดแทรกขึ้นมาจากหล่มน้ำแข็ง นอกจากนี้มือมันยังผนึกพลังขึ้นมาขุมหนึ่งพร้อมบทขยี้ยันเต๋าในมือได้ทุกเมื่อ หากโอฉิงเป็นผู้ที่ทำลายยันเต๋ากระจกเงาลูกด้วยตัวเองยันจะส่งภาพเรื่องราวก่อนหน้านี้เล็กน้อยรวมถึงฉากเรื่องราวในปัจจุบันไปยังกระจกเงาแม่ทันที ท่านยอดฝีมือดูเหมือนวันนี้ท่านต้องเลือกแล้วอย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่ว่าท่านจะฆ่ามันหรือไม่สถานการณ์ของท่านก็ยังคงเหมือนเดิม ตงกัวจือมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนยังทำท่าทางปาดคอตัวเองออกมา หากข้าเป็นท่าน ข้าคงเลือกที่จะฆ่ามันแน่นอน หลังกล่าวจบสองตาตงกัวจือก็ทอประกายเรืองขึ้นมาวูบหนึ่งคล้ายพึงพอใจอะไรบางอย่าง ตงกัวจือ สีหน้าของโอฉิงเปลี่ยนไปอย่างมาก ตงกัวจือผู้นี้ก็นับว่าไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมันอีกคนฟังดูเหมือนมันคิดจะช่วยข้าแต่ที่จริงแล้วมันก็แค่คิดยืมมีดฆ่าคน คิดใช้ข้าฆ่าโอฉิงแทนมันเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่คนโง่ย่อมรู้เรื่องนี้ได้ชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นผู้เฒ่าหัวก็ได้กล่าวเตือนเขาตั้งนานแล้วว่ามีคนสองคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ตั้งแต่แรกทว่าด้วยความที่ทั้งคู่ไร้จิตมุ่งร้ายใดๆต่อเขาเขาจึงไม่ได้สนใจ ตงกัวจือในนครแห่งบาปมีพันธมิตรผู้ฝึกตนอิสระที่ไร้กาจที่สุดอยู่3พันธมิตรนอกจากพันธมิตร7สังหารแล้วก็มีพันธมิตรหมื่นโบราณกับพันธมิตรพันสาร และดูเหมือนทั้ง3พันธมิตรจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็ย้อนนึกถึงเรื่องราว3พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในนครแห่งบาปขึ้นมา ผู้นำพันธมิตรพันสารดูเหมือนจะเรียกว่าตงกัวยี่ท่าทางตงกัวจือผู้นี้สมควรเป็นคนของพันธมิตรพันสารและสถานะของมันคงไม่ต้อยต่ำไม่งั้นคงไม่มียอดฝีมือระดับนี้คอยตามคุ้มครอง ชายชราที่ยืนอยู่ด้านหลังตงกัวยี่นั้นหลังตงกัวยี่มาถึงมันก็ยืนหลับตาสงบจิตไม่กล่าวใดออกมาตั้งแต่ต้นจนจบ หากแต่ชายชราผู้นี้กลับทำให้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงอันตราย อย่างน้อยๆก็อันตรายกว่าลู่จิ้นที่ยืนอยู่ด้านหลังโอฉิงที่ติดอยู่ใน300อันดับแรกของรายนามยอดเซียน เซียนสวรรค์สี่เปลี่ยน หลังถามผู้เฒ่าหัวเขาก็ได้รับทราบพลังฝึกปรือของชายชราผู้ติดตามตงกัวจือ ด้วยเหตุนี้ทำให้เขารู้สึกว่าฐานะของตงกัวจือในพันธมิตรพันสารทย่อมไม่ใช่ชั่วแน่นอนเผลอๆจะเป็นบุตรชายของตงกัวยี่ ผู้นำพันธมิตรพันสารด้วยซ้ำ หลังมองตงกัวจือด้วยสายตาลึกซึ้งแล้วต้วนหลิงเทียนก็หันกลับไปมองโอฉิงอีกครั้งค่อยถามออกมาด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นหากวันนี้ข้าไม่ฆ่าเจ้าแล้วบิดาของเจ้าจะปล่อยข้าไปงั้นเหรอย่อมเป็นเช่นนั้น ได้ยินวาจากล่าวถามของต้วนหลิงเทียนโอฉิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งค่อยตอบกลับหลังได้ยินคำเตือนของลู่จิ้นตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าข้า เช่นนั้นข้าก็ยินดีกล่าวคำสาบานต่อท่าน99ว่าข้าจะไม่มีวันปริปากบอกท่านพ่อเด็ดขาดว่าวันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้น ขอเพียงบิดาข้าไม่รู้เรื่องนี้ ท่านพ่อย่อมไม่คิดทำอะไรเจ้าเป็นธรรมชาติ กล่าวจบโอฉิงก็ไม่รอให้ต้วนหลิงเทียนตอบสนองอะไรมันใช้เล็บเฉือนปลายนิ้วตัวเองเบาๆให้หลั่งโลหิตเร่งกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์ออกมาทันที เปรียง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  เสียงอัศนีเก้าคำรบดังลั่นออกมาจากฟ้าเบื้องบนเป็นการตอบรับคำสาบานของโอฉิงทำให้ต้วนหลิงเทียนพลันขมวดคิ้วขึ้นมาอีกครั้ง ไหนเลยเขาจะไม่รู้ว่าคำสาบานของโอฉิงมีปัญหา ฮ่าฮ่าฮ่า ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจะกล่าวคำ กลับเป็นตงกัวจือที่ระเบิดเสียงหัวเราะขึ้นมาดังลั่นเสียก่อน ตงกัวจือเจ้าหัวเราะอะไร ลูกตาโอฉิงกระพริบวูบด้วยความหวั่นใจประการหนึ่งก่อนคำรามออกมาด้วยโทสะกลบเกลื่อน ข้าหัวเราะอะไรงั้นเหรอข้าก็หัวเราะเจ้าไงนายน้อยโอ ไม่คิดเลยว่าเจ้ายังกล้าเล่นตุกติกกับวาจาสาบานได้อย่างโง่งมเช่นนี้ เจ้าสาบานว่าจะไม่บอกบิดาเจ้าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่เจ้าสามารถบอกคนอื่นในพันธมิตรเจ็ดสังหารถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ใช่หรือไม่จะเป็นรองผู้นำหรือกระทั่งใครก็ได้ในพันธมิตรเจ็ดสังหาร ถึงตอนนั้นขอเพียงพวกมันสักคนไปรายงานเรื่องนี้ต่อบิดาเจ้าแล้วบิดาเจ้ายังไม่ลงมือกับท่านชุดดำได้หรือ หลังหัวเราะดังลั่นอีกรอบจบตงกัวจือก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงดูแคลนหรือเจ้ากล้าสาบานว่าเมื่อครู่เจ้ากล่าวคำสาบานด้วยความจริงใจแล้วจริงๆโอชิงไม่คิดเลยว่าตงกัวจือจะเปิดโปงความในใจทั้งหมดของมันออกมาในประโยคเดียว ทำให้ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวไปราวเคี้ยวถูกแมลงวัน อย่างไรก็ตามเมื่อมันสัมผัสถึงสายตาแสนเยียบเย็นหลังโม่งดำของต้วนหลิงเทียนที่มองจ้องมา มันก็เร่งกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์99ใหม่อีกรอบทันทีว่าจะไม่กล่าวบอกผู้ใดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ลู่จิ้นที่อยู่เบื้องหลังโอฉิงก็เร่งกล่าวคำสาบานออกมาเช่นกัน เมื่อเห็นว่าโอฉิงและลู่จิ้นตอบรับกันอย่างไรตงกัวจืออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วทว่ามันก็คลี่ออกแทบจะทันทีหันมองไปทางต้วนหลิงเทียนค่อยกล่าวออกด้วยรอยยิ้มท่านชุดดำถึงแม้ว่าพวกมันจะกล่าวคำสาบานกับทันสวรรค์99แล้ว แต่ข้ายังรู้สึกว่าเพียงคำสาบานนี้ยังมิอาจรับประกันได้เพียงพอ หน้าโอฉิงกับลู่จิ้นเปลี่ยนสีไปเป็นมืดดำทันทีกระทั่งถึงขนาดนี้แล้วตงกัวจือยังจะตื้อให้ชายชุดดำฆ่าพวกมันอยู่อีก ในขณะที่พวกมันกำลังเป็นกังวลอย่างหนักนั้นเองต้วนหลิงเทียนหันมองไปทางตงกัวจือผ่านค่อยกล่าวออกเสียงเบาเจ้ากับคนที่อยู่ข้างหลังเจ้าก็กล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์ด้วย ตงกัวจือถึงกับอึ้ง ด้วยมันไม่คิดมาก่อนเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะหันมาสั่งให้มันกับชายชรากล่าวคำสาบานเรื่องนี้ด้วย ทันใดนั้นสีหน้ามันก็มืดลงทันที ชายชราที่อยู่เบื้องหลังตงกัวจือพลันลืมตาขึ้นแทบจะพร้อมกันกับที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบคำและสองตาของมันยังจับจ้องมองไปยังร่างของต้วนหลิงเทียนในแววตายังคล้ายมีประกายสายฟ้าแลบลั่นเป็นการมองเตือนต้วนหลิงเทียนอย่างเห็นได้ชัด